สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็จะมา ทำการปรับแต่งศูนย์ปืนนะครับ เนื่องจากว่าคลิปคราวที่แล้วนะครับ จ่ากรและผมเนี่ยได้ทดสอบยิงปืนกระบอกนี้ระยะ 25 เมตรนะครับ ปรากฏว่ากลุ่มกระสุนบานมากนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเช็คระยะ 10 เมตร ปรากฏว่ากลุ่มมันอยู่มุมด้านล่างขวานะครับ ซึ่งจะลองปรับแก้ศูนย์ดูนะครับ ครับผมก็ หยิบจับอาวุธปืนนะครับทำการเคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ก็จะทำการ ปรับ แก้นะครับ แก้ศูนย์สักนิดนึงนะครับ โอเค ปรับไปแก้ไปนะครับ ลองมาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ครับผมพร้อมเทสอาวุธปืนนะครับ หลังจากที่ปรับแก้ศูนย์เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าที่เข้าทางหรือยังนะครับ ก็ก่อนจะทำการ หยิบจับอาวุธปืนเพื่อทำการลองยิงนะครับ หูและตา ให้ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ลองศูนย์สัก2นัดก็พอนะครับผม มาเช็คกัน ระยะก็ 10 เมตรก่อนนะครับ กินต่ำเหมือนเดิมครับ แล้วก็ลงซ้ายลงขวานะครับ เหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วเลย อีกที่2เริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ สรุปได้ว่าณตอนนี้ปืน กินขวาล่างนะครับ ก็ทำการแก้ไขใหม่นะครับ โอเค การแก้อีกนิดนึงคำนวณดูนะครับ ว่าควรจะ คลิก ปืนตรงไหนบ้างนะครับ2นัดแรก คือการแก้แล้วนะครับ ผมก็ยังมากลุ่มตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ผมได้ทำการ ปรับศูนย์อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากปรับศูนย์แล้วเนี่ย กลุ่มของเขา จะ ไปอยู่มุมไหนบ้างนะครับของเป้า มาดูกันนะครับ ครับผมหลังจากปรับแก้ศูนย์ไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ หมดกระสุนไปส่วนหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอใช้ได้ละ เอางี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทสอีก 5 นัดนะครับ โดยการเปลี่ยนเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เป้าใหม่ เรามาดูกันนะครับ อีก 5 นัด นะครับ 1 2
กูรู้ว่า
3 4 5 ยิง 5 นัดรวดเดียวเลยนะครับผม
ที่แล้วซื้อ อาจจะวางมาซ่อม แต่ที่ผมจะ ก็
ให้มาดูชัดๆดีครับ นัดแรกนะครับ โอเค ผมเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับ เรามาดูเป้าที่สนามกันนะครับ หลังจากปรับแก้ศูนย์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มาอยู่ที่ตำแหน่งที่ผมพอใจแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก4นัดนะครับ ว่านัดแรกนี้จะฟลุกหรือไม่นะครับ <laughs> มาต่อกันอีก4นัดนะครับ
ใช่
ครบ 5 นัดครับ ก็เป็นการเล็งนานไปนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ไม่ชินศูนย์จริงๆครับ ปรับแก้ใหม่มา โอเค เรามาดูเป้ากันนะครับ 5 นัดผลออกมาเป็นไงบ้าง จากการที่ ปรับแก้ศูนย์แก้แล้วแก้อีกครับ ควานหานะครับ กลุ่มกระสุนก็ เท่าที่ยิงมานะครับ มีการเลงจี้ก็ยังมี กินล่างอยู่นะครับ ฉะนั้นผมก็เล็งเผื่อๆนิดนึง ก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กลุ่มเขา อยู่ที่ X 3ตัว 10 1นัดแล้วมาหลุดที่ 9 1นัดนะครับ ก็คงเป็นที่นิ้วมือผมเองมากกว่านะครับ เพราะว่าเท่าที่เล็งเมื่อกี้มีการทั้งเล็งจี้นะครับมีทั้งเล็งเผื่อนิดนึงนะครับกลุ่มก็ยังอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวค่อยแก้กันอีกทีนะครับ ว่าเป็นที่ศูนย์กินต่ำหรือเปล่านะครับแต่โดยรวมแล้วผมว่าไอ้3นัดนี้ใช้ได้นะ น่าจะเป็นที่นิ้วนะ โอเคครับผมก็ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วครับเกรงใจทางสนามใกล้ปิดแล้วครับไว้วันอื่นดีกว่าเนาะ ไว้วันอื่นค่อยมา แก้ไขศูนย์ปืนอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ลาไปก่อนกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย